สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน วันนี้มาแกะเครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ห้า เค นะครับ รุ่นถอดหน้าจอได้ตัวนี้ ยี่ห้อ Sako ครับ เครื่องนี้เท่าที่ดูแล้วนะครับ ก็เจอฝุ่นชื้นๆมานะครับ นี่ จะเหนียวๆนิดนึงนะครับ มีมันด้วย ถ้าฝุ่นแบบนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ แล้วก็ที่เห็นนี้นะครับเป็นจุดที่เสียครับ บอร์ดด้านบน บอร์ด เอ็ม พี พี ที วงจร Boost Buck Converter ครับ จุดนี้ก็จะเป็นภาคจ่ายไฟนะครับ ชุดไฟเลี้ยง Switching นี่เป็นหม้อแปลงนะครับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าที่จุดนี้ครับ แล้วก็แปลงไฟออกมาเข้าวงจร ปินด้านล่างครับ แกะออกมาก็จะเห็นเลยว่าจุดเสียอยู่จุดไหนนะครับ อาการเป็นอย่างไรไม่ทราบนะครับ แต่เท่าที่เดานะครับ เวลาจ่ายไฟแผงเข้าไปครับ เครื่องไม่ทำงานแน่นอนครับ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ทั่วไปครับ หรือว่าอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับที่ดีอยู่ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ เวลาเราจ่ายไฟแผงเข้าไปนะครับ เครื่องจะทำการเปิดแล้วพร้อมที่จะชาร์จ ไม่ว่าจะเป็นด้าน เอ ซี นะครับ ถ้ามีไฟ เอ ซี in เข้าไป ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับ เครื่องก็จะเปิดพร้อมที่จะชาร์จ เช่นเดียวกันครับ แต่เห็นแล้วนะครับว่าเสียจุดนี้เป็นภาค switching นะครับ แล้วก็ ไอ ซี ในวงจร switching นะแตกเรียบร้อยนะครับ เป็นรูเลยเนี่ยครับ ถ้าแบบนี้ก็คงต้องดัดแปลงแล้วครับ เพราะว่าลายปริ้นไม่หมดขนาดนี้เลย หม้อแปลงก็น่าจะใช้ได้นะครับ ก็ทำแค่ซุด switching ขึ้นมาใหม่นะครับ วงจร switching ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นว่า ไอ ซี ที่ใช้ตัวใหญ่นะครับ แต่ในบอร์ดจะเป็นตัวเล็ก วงจรก็จะเป็นวงจรเดียวกันเลยครับ แต่บอร์ดนี้รับไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้ามา จะเห็นว่ามีไดโอด Rectify ด้วยนะครับ แต่อันนี้รับไฟจากแผงตรงๆครับ ดึงไฟจากจุดนี้ไปนี่นะครับ เดี๋ยวลองต่อไฟเข้าไปดูครับว่า ภาค switching ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า ครับตอนนี้ก็ ต่อ switching เข้าที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เข้าด้านแผงโซลาร์เซลล์ เรียบร้อยแล้วนะครับรวมไปถึงด้าน เอ ซี out ต่อไปยังโหลดหลอดไฟหลอดไส้นะครับขนาดหนึ่งร้อยวัตต์ ตอนนี้จ่ายไฟเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่แล้วนะครับ แล้วก็ มีการต่อ switching เข้าที่ขั้วแผงโซลาร์เซลล์ครับ ตามหลักนะครับขณะที่เปิดเบรกเกอร์หรือว่าจ่ายไฟเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่แล้ว ถ้ามีไฟด้าน เอ ซี in เข้าเครื่องหรือว่าด้านแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องนะครับ เครื่องจะทำการเปิดแล้วก็จะชาร์จไฟลงแบตเตอรี่นะครับผมจะจ่ายไฟเข้าที่ขั้วแผงนะครับ จ่ายเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่าหน้าจอไม่ขึ้นนะครับไม่มีการทำงานใดๆ เนื่องจากว่า switching ชุดนี้นะครับที่แปลงไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์ เป็นไฟเลี้ยงนะครับเข้าวงจรไม่ทำงานนะครับเครื่องก็เลยไม่เปิดให้ครับ แต่ด้าน เอ ซี ไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะว่าจะมี switching ในตัวของมันครับ มาทดสอบเปิดเครื่องดูครับ อ่าเปิดเครื่องได้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าโหลดทำงานหรือเปล่า นับถอยหลังนะครับ ขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วตัดนะครับเนื่องจากว่า ตั้งกระแสน้อยไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองเพิ่มไป สักสิบแอมป์นะครับ ขึ้นโค้ดศูนย์เจ็ด เครื่องพยายามเปิดอยู่นะครับผมจะปิดไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์ ตอนนี้หยุดจ่ายไฟด้านแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ไฟจากแบตมาที่สี่สิบแปด เครื่องพยายามจะจ่ายให้โหลดแต่จ่ายไม่ได้นะครับ ทั้งที่ จ่ายไฟสี่สิบแปดโวลต์แล้ว ทดสอบ เร่งไฟอีกนิดนะครับ เป็นห้าสิบ ปิดก่อนนะครับ โอ้สวิตช์ปิดไม่ได้อีก ลองถอดโหลดออกนะครับ ลองถอดโหลดออก เครื่องสามารถเปิดได้นะครับ มีแรงดัน สองร้อยสามสิบ ออกมาครับ ด้าน เอ ซี in นะจะเห็นว่าทะลุมาด้าน เอ ซี in ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าด้าน เอ ซี in มีไฟออกมาหรือเปล่านะครับ แบบนี้ก็ไม่ปกติแล้วนะครับ ขอปิดก่อนละกันนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องนี้นะครับเป็น on off grid นะ ชุดนี้ก็มีส่วนเกี่ยวด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นถ้า switching ชุดนี้เสียนะครับ ถ้าไม่ซ่อมก็ไม่ทำงานครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนี้หรือว่า Solotech ถ้าชุดนี้ไม่นะครับ เราตัดวงจรนี้ออกก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้งานแบบปกตินะ แต่มันจะมีปัญหาช่วงที่เครื่องชัตดาวน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีไฟเข้าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เครื่องมันจะไม่เปิดให้นะ มันก็จะติดปัญหาแค่ตรงนั้นนิดหน่อยนะครับ ส่วนการชาร์จอะไรมันจะแยกต่างหากครับ ไฟด้านแผงก็เข้า busbar busbar ก็ตรงเข้าที่ตัว C สามร้อยแปดสิบ นะครับ ทำการจ่ายไฟ เอ ซี ออกมา charger ก็ทำงานไปนะครับ ต่างวงจรก็ทำงานไปของมันครับ แต่ถ้าเสียแบบนี้ก็ควรจะซ่อมนะครับ ไม่งั้นเครื่องมันจะเห็นว่าเป็น Error เมื่อกี้ขึ้น Error ศูนย์เจ็ด นะครับ แปลว่า Overload แต่ดึงแค่ หนึ่งร้อย แอมป์แล้วมันบอกว่า Overload ก็แปลว่าผิดปกติแล้วนะครับ ไม่ปกติละ เวลาลอยด้าน เอ ซี ไว้นะครับ เครื่องสามารถจ่ายไฟ สองร้อยสามสิบ ออกมาได้นะครับ แต่เวลาหลอดไฟใส่หรือว่าโหลดใส่ เครื่องมันตัดนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ดูที่หน้าจอนะครับ เห็นว่ามีไฟ เอ ซี ทะลุออกมาทางด้าน เอ ซี in ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูว่ามีไฟ เอ ซี ทะลุออกมาด้าน เอ ซี in หรือเปล่านะครับลองแป๊บหนึ่งนะครับ นับถอยหลังแล้ว โอ้จริงๆด้วยนะครับ จริงๆด้วย มีไฟ เอ ซี เอานะครับ ออกด้าน เอ ซี in ด้วยนะครับ แบบนี้ก็ต้องเช็ค ทั้ง ทั้งชุดเลย ทั้งเครื่องเลยครับ อ่าแปลว่าทำงานผิดปกติ แบบนี้ยาวนะครับ แบบนี้ยาว อาการเครื่องนี้ เอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าซ่อมเสร็จยังไงก็ ติดตามดูการรีวิวทดสอบละกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ